มาเลยมานั่งรอเร็วเร็ว เร็วแม่มาแล้วเร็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 ว เดี๋ยวสิไม่ดิ้นไม่ดิ้นเนี่ยเนี่ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้ยเดี๋ยวสิรวยโอ้โหดูดิ้น อ้าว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 ลงไปลงไป อ่านั่งรอ
นั่ง ขอมือ ขอมือขอมือก่อนขอมือ
ขอมือสิ
ขอมือก่อนมือ ขอมือเออลืม
เอ อ
อีกข้างหนึ่งขอบคุณครับ
บอกให้ต้นเดียวก็พอนะสองต้น
ไป
ใบมันเหี่ยว ยาวไปแล้วยาวไปแล้วแม่
ก็จะพยายามรูดมันโอ้ยทิ่มหน้า มันก็รู้ว่าเรารูดมันลิ้นงับ อร่อยไหมลูกจะได้กินมั้งถ้าอร่อยอ่ะจะได้ไม่เปลืองข้าว อร่อยไหม ถ้าอร่อยจะได้กินมั้ง
มันเสียบ
เออเอาไปล้าง
เสียบหลาย
อร่อยอร่อย อ่ะ
ดินอุ้มเราไม่ยอมให้
อ่ะ
อย่ามาแตะต้อง
นี่ อีกใบหนึ่ง
อ่ะ
นี่สวย
แยกออกมาเลยใบหนึ่ง
ไปแล้วรวยมานี่มารวย มาเอานี่ มาเลยครับ
เอาขึ้น
ไปแล้วก็ขึ้นไปเลยกินแล้ว
กินไหม กินไหม เดี๋ยวสิ เอาไม่เอา ไม่เอาหรือ เอาก็ได้ จิตหนึ่ง เอาไงเอา เอา เอ้ย ไม่เอาแล้วค่ะ อ่ะยังไง อยากมองข้างนอกก็ยากเอา ไอ้ยา ไอ้ยา ไหนยะ มารวยอยู่ไหนยะ มารวยเอ้ย มารวย นี่มันทำอะไรอีกแล้วเนี่ย ดื้อจัง ใช่ไหมใครดื้อ มารวยเหรอ มารวยดื้อเปล่า มารวยดื้อเปล่า ดื้อเปล่า ดื้อเปล่า เห็นแล้วนะคะที่เขากินหญ้าเมื่อกี้เนี่ย แม่เด็ดมาเยอะเกินไปหน่อยนะ ปกติตาให้แค่3ใบแค่นั้นละค่ะเพราะว่า เดี๋ยวเขาจะมีปัญหาตอนอึ เพราะว่าเขาชอบกินยาวเกินไปอะแล้วมันจะเป็นเส้นยาวๆเนาะถ้าคนเลี้ยงแมวอะจะรู้ นะคะแล้วถ้าเกิดว่าเขาอึไม่สุดเนี่ยเขาจะวิ่งนะคะ เขาจะวิ่งไปหาที่ลูดก้นเขาอะ จะเอาก้นถัดกับพื้นนะคะ เนี่ยธรรมชาติของแมวนะ ไอ้แค่ ตาก็เลยบอกว่ามันยาวไป แม่ดึงออกไม่ทันนะคะ เนี่ยเดี๋ยวก็ดูว่าพรุ่งนี้จะเป็นยังไง นะไอ้คนเก็บไม่ใช่ใครค่ะ ก็เป็นตานี่แหละ เพราะว่าแม่เขาบอกแล้วนี่ว่า แม่เขาเป็นคนที่ไม่สุงสิงกับแมว นะคะ เขาจะเป็นคนที่แบบว่าเลี้ยงก็เลี้ยงอะแต่ว่าไม่สุงสิงอะ ก็นี่แหละค่ะเพิ่งจะมีตอนนี้แหละที่ว่ามารวยสวัสดีเป็นเนาะ แบบขอมืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยมีความสุขกับการเล่นได้เล่นแค่ตรงนั้นอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าให้คุกคีอย่างกับที่ตาเล่นกับพ่อเล่นอะไรเงี้ยเขาไม่เป็นอย่างนั้น ดูมอง ทำไมฉันก็เมาหมอยมั้งสิเธอ อืม อืม <laughs> ปล่อย ไอ้ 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 <laughs> เป็นไง หมดแรงเล่นละ ละ เฮ้ย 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 อยากได้อ่ะ พี่ตารวยขอหน่อยได้ไหม นะ นะ ขยับให้รวยหน่อยนะ นะ <laughs> เล่นยังไงวะ นี่แน่ นี่แน่ จับสองมือเลย ไอ้ยา มัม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 ดูกัด ดูกัด ดูกัด ให้ FC ดูเขี้ยวเลย เนี่ย เขี้ยวแหลมแหลมเนี่ย ไปตัดซะดีมั้ง โอ้ย ดูดูดู ไม่ยอมด้วยนะ ไม่ให้กัดก็ไม่ยอมด้วยนะ <laughs> พอเราเอาคืนมั่งแหละ ทำเป็นโดดหนี เอาสิ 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 ดูก็ถีบ อ่ะ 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 เอาสิ อ่ะ ถีบ เอาสิ เอาเลย ไป นอนในใจ ที่ทำฉันนะทำได้นะเธอ ที่อย่างเงี้ยแล้วถอนหายใจ เอามั่งไหม โอ้โอ้โอ้โห นี่ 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 มากัดข้างนี้ ดูคุณชายสุดแซ่บของทุกคน ร้าย มารวยอ่ะ มารวยอะไร ใช่ไหม รวย รวยร้ายป่ะ <laughs> กล้องตามไม่ทัน ดู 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 ดูท่า ดูท่าเขา อัน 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 อันนี้ อืม โอ้โห เป็นไง เป็นไง กระโดดเกินเบอร์อีกแล้ว <laughs> อย่ากัดได้ไหม ขอร้องละโอ้ย เท้า ดู มือก็จับเท้าไปด้วยนะ เรามาสู้กัน เรามาสู้กัน หย่ำพุง ดูหางสะบัด นั่นแน่ถอนหายใจ โอ้โห ไม่ทันแล้วค่ะ นู่น กระเด็นไปนู่นแล้ว เขาจับไว เอ้ย โอ้ย โอ้โห ตีมือ เธอตีมือฉัน ฉันก็จะ จุบเธอ ไอ้ หอบด้วย โอ้โห ดูกัดทะลอกเลยนี่ทุกคน นี่ กัดทะลอกเลย นี่ สุดแสบ สุดแสบค่ะ กัดทะลอกเลย นี่ เอาไงดี ตีได้ยัง ตีเลย ตี <laughs> กระโดดหนี ดื้อ รวยดื้อ อย่าให้ปิดกล้องนะ ฉันตีเธอแน่ มันเคี้ยว ไปแล้วค่ะทุกคน หลายนาทีแล้วนะ ตาเกรงใจ ไปแล้วค่ะ สวัสดีนะคะ